บรรยากาศทุ่งไฮทุ่งนา ข้าวกำลังงามจ้ะ ข้าวกำลังเขียว ฝนก็น่าจะตกอีกจ้ะ บรรยากาศอึมครึม ครึมครึม ตรงนู้นเป็นภู ภูล้อมรอบ บรรยากาศร่มเย็นสบายเลยจ้ะ ฝนตกริน ก็ยังบ่ตกแฮงจ้ะ ฝนรินริน เอาบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนามาให้เบิ่งจ้ะ มาให้เพื่อนๆ ได้ชมกัน ข้าวก็กำลังงามจ้ะ เขียวแล้ว ลมพัดเย็นสบาย ยอดหญ้าปลิวไสวเลยจ้า บรรยากาศดีมาก ก็พาชมบรรยากาศทุ่งนากับวิวสวยๆ มีภูล้อมรอบ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปบรรยากาศทุ่งนาจ้า แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า